สนับสนุนโดย วาย เอ็ม Surf Farm บริการฟาร์ม อาร์ ที เอ จัดรูนไต่หอ และอื่นๆอีกมากมาย ต้อง วาย เอ็ม Surf Farm เท่านั้นครับ บริการเติมเงินเกมออนไลน์ถูกปลอดภัยพร้อมเมื่อไหร่ก็แค่ทักมาที่ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม ติดต่อได้ทาง ไลน์ แอด เอ็ม ทู เอ็น เติมเกม หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผม เนื่องด้วยกระแสตอบรับของคลิปสอนการตีบ้าน Siege War ในแบบบ้านต่างๆเนี่ยได้รับกระแสตอบรับมาดีมากๆเลยนะ ยอดวิวค่อนข้างดีเลยแหละ ผมก็เลยจะมารีวิวทีมกันบ้านประเภทต่อไปอย่างต่อเนื่องเลยนะ ซึ่งทีมกันบ้านประเภทนี้เนี่ยมีความน่ากลัวตรงที่สามารถชุบชีวิต monster ที่ตายไปแล้วได้นะเพื่อนนะ โดย monster ทีมกันบ้านประเภทนี้ประกอบไปด้วย sniper ไฟครับผมใช้เป็น leader speed ของทีมนะ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยก็สามารถเป็นตัว damage ได้ด้วยนะ ตัวต่อไปครับผมก็เป็นไมล์นะ เป็นตัว damage ที่ไม่พึ่งเกราะแตกนะ ตัวนี้เนี่ยมันตีแรงตาม speed นะเพื่อนนะ ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ <laughs> ปั่นป่วนได้แหละนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของผมก็คือตัวชุบชีวิตของเรานั่นเองนะ นั่นก็คืออาร์คลมครับผม ซึ่งการชุบชีวิตของมันเนี่ยไม่ใช่ชุบชีวิตแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆในทีมตายอยู่สองตัวมันก็ชุบหมู่เลยนะเพื่อนๆนะ อืม ค่อนข้างน่ากลัวเลยมากๆเลยแหละ ในส่วนต่อไปเราจะมาเปิดรูนทีมกันบ้านกันนะเพื่อนนะ เผื่อคนไหนเนี่ยสนใจอยากตั้งทีมนี้กันบ้านใน Siege War ก็ได้รู้ว่าผมเนี่ยใส่รูนแต่ละตัวอย่างไรกันบ้างนะ ตัวแรกครับผม sniper ไฟนะ ผมใส่รูนเป็นรูน อี เอ็กซ์ แล้วก็รูนโต้กลับนะ เลือดบวกหลัง หนึ่งหมื่นหกพัน ครับผม Attack บวกหลัง แปดร้อย กว่าเองนะ แล้วก็ speed บวกหลัง หนึ่งร้อยสามสิบ ครับผม crit rate แปดสิบสี่ นะ แล้วก็ crit damage ที่สำคัญมีแม่นสักนิดก็ดีนะ ผมมีแม่นห้อยอยู่ ยี่สิบสาม ครับผม สองสี่หก เป็น speed crit damage แล้วก็ เอช พี นะ ในส่วนของ Artifact ข้างซ้ายเป็น crit damage skill เป้าหมายเดี่ยวนะเพื่อนนะ อืม ส่วน Artifact ข้างขวาก็แม่นยำ skill สามนะ เน้นเปิดเกราะแตกนะ อันนี้แล้วแต่นะเพื่อนนะ เออ เป็นแนวทางครับผม ตัวต่อไปตัวที่สองนะ เป็นอาร์คลมนะ ผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็ Nemesis นะเพื่อนนะ เลือดบวกหลัง สามหมื่น นะ def บวกหลัง แปดร้อย นะ speed บวกหลัง เก้าสิบเอ็ด ผมแนะนำให้ speed บวกหลังสัก หนึ่งร้อย นะ แล้วก็ที่สำคัญควรจะมีต้านทานนะ ในที่นี้ผมทำต้านทานได้ประมาณ เก้าสิบ เองนะเพื่อนนะ ในส่วนตัวสุดท้ายนะครับ เป็นไมล์นะ ผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ Destroy นะเพื่อนนะ ผมแนะนำให้ไมล์ทีมกันบ้านเนี่ยใส่เป็น Destroy นะจะดีนะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราตีเนี่ยมันจะได้ Destroy เลือดฝั่งตรงข้ามได้นะ stat เลือดบวกหลัง สองหมื่น ครับผม ควรจะทำให้เยอะกว่านี้นะเพื่อนนะ rune ผมมันไม่ค่อยพอแล้วนะ แล้วก็ def บวกหลัง แปดร้อย นะ speed บวกหลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับผม ที่สำคัญผมแนะนำให้มันแอบมีแม่นจะดีนะ ในตัวอย่างของผมเนี่ยมีแม่น ห้าสิบแปด นะ อืม ผมแนะนำให้แบบแอบมีแม่นสักนิดนะ ในส่วนของ Artifact ครับผม Artifact ซ้ายมือผมเป็น Additional Speed นะ แล้วก็ Artifact ขวามือผมก็เป็น Additional Speed เช่นกันนะเพื่อนๆ ในส่วนความน่ากลัวของทีมกันบ้านทีมนี้ผมยกให้อาร์คลมนะเพื่อนนะ เพราะตัวอาร์คลมเนี่ยสามารถชุบชีวิตหมู่ให้เพื่อนๆในทีมได้นะ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยทันทีที่มันชุบชีวิตหมู่ ก็จะใส่ buff กันตายใส่ตัวมันเองด้วยนะเพื่อนๆ ซึ่งทำให้แบบปั่นป่วนมากเลยแหละ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาดูทีมบุกบ้านทีมนี้กันบ้างนะ ทีมที่ผมเลือกใช้เนี่ยประกอบไปด้วยอนุบิสไฟครับผม การูด้าน้ำแล้วก็อาเมซอนมืดนะเพื่อนๆ โดย rune ของอนุบิสไฟนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ กับ rune วิวนะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ rune อะไรก็ได้นะ หน้าที่มันก็คือหน้าที่เป็นตัวแท้งธาตุน้ำอะครับ ก็คือเราจะให้ไมล์ตีแต่ตัวอนุบิสไฟนะ เพราะว่าน้ำธาตุน้ำก็ต้องตีธาตุไฟนะ ประมาณนี้ครับผม ส่วน artifact ซ้ายก็เน้นใส่เป็นลด damage จากธาตุน้ำนะเพื่อนๆนะ ตัวต่อไปนะครับเป็นการูด้าน้ำนะ ส่วน rune ก็ใส่ rune ชุดที่เร็วที่สุดเลยนะ หน้าที่ก็คือโยน buff ดาบให้กับตัวอเมซอนมืดนะเพื่อนๆนะ หน้าที่มันมีแค่นี้เอง <laughs> ตัวต่อไปอเมซอนมืดนะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่ rune เป็น rune cri dam แล้วก็ rune cri rate นะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ rune อะไรก็ได้นะ สำคัญต้องแรงนะ แรงมากๆ cri rate ต้องร้อยครับผม แล้วก็ไม่สนใจ speed นะ เพราะว่าเราจะโยน buff ดาบให้อเมซอนมืดได้ออก turn ต่อนะเพื่อนๆ artifact ข้างซ้ายเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนใส่ damage ตีธาตุมากกว่านะ แต่ตามตัวอย่างเนี่ยผมใส่เป็น cri damage skill เดี่ยวนะ เพราะว่า artifact ตีธาตุไฟผมค่อนข้างจะแย่มากนะเพื่อนนะ ส่วนข้างขวาผมก็ใส่เป็น cri damage skill สามนะ ทำไมถึงต้องเป็นอเมซอนมืดนะ เรามาดู skill กันเพื่อนๆ skill ที่สามของอเมซอนมืดครับผม เป็นการโจมตีศัตรูแล้วก็ติด buff กางเขนสอง turn นะ แล้วก็หากศัตรูตายด้วยการโจมตีนี้เนี่ย จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ skill ที่สองก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เป็นการโจมตีสองครั้งนะเพื่อนนะ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปะ buff กางเขนนะ แล้ว แล้วก็ถ้าหากศัตรูตายด้วยการโจมตีนี้เนี่ย ก็จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อีกเช่นกันเลยนะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นการบล็อกการชุบชีวิตของเจ้าตัวอาร์คลมได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ส่วนวิธีการเล่นของทีมนี้เนี่ย โอ้โห ง่ายมากนะ เปิดมาถึงการูด้าก็โยนดาบให้อเมซอน อเมซอนก็ skill สามไปที่ sniper ไฟครับผม แค่นี้ก็เก็บไปหนึ่งตัวนะ โดยที่อาร์คลมเนี่ยไม่สามารถชุบ sniper ไฟมาได้แล้วนะ เท่ากับก็ตอนนี้สนามเราก็เป็นสามต่อสองนะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ monster ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกาะแตกเราไม่ได้นะ ไมล์ก็คงจะตีแต่อนุบิสนะ ซึ่งตีไม่เข้าหรอกนะเพื่อน จังหวะนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ตามเกมรอรี skill นะ รออเมซอนมี skill ก็จัดการนะ นี่จังหวะนี้ผมรอโยนดาบให้นะ ก็ skill สามเก็บงานไมล์ไปครับผม จังหวะนี้ก็คืออาร์คลมชุบไมล์ไม่ได้นะ เท่ากับตอนนี้เนี่ยสามลุมหนึ่งนะเพื่อน เราก็เล่นเรื่อยๆนะ รอรี skill เนี่ย รอ skill มาก็เก็บไปเรื่อยๆนะ ผมก็เลยขอข้ามวิดีโอนี้ไปเลยแล้วกันนะ ขอ skip ไวๆแล้วกันนะเพื่อนๆ มาถึงทีมบุกทีมที่สองกันบ้างนะครับ ทีมนี้เนี่ยผมจะใช้วูฟน้ำเป็น leader skill นะ ตามมาด้วย Lulu ครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมี oracle น้ำก็ใช้ oracle น้ำแทน Lulu ได้เลยนะ ดีกว่าอีกนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมเป็นตัว damage นะ ดี เค ไฟครับ ในส่วน rune ของวูฟน้ำนะครับ ผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ Shield นะ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ Destroy หรืออะไรก็ได้นะ rune เนี่ยแล้วแต่เลยนะเพื่อนๆ ผมแนะนำให้มี แม่นยำห้อยด้วยจะดีมากนะเพื่อนนะ เพราะว่าคอยแปะห้ามฮิวแล้วก็แปะเกาะแตกนะเพื่อนนะ อืมส่วน Artifact ซ้ายมือผมใส่เป็น Additional Speed นะเพื่อนนะ ส่วนขวามือผมใส่เป็น Heal Skill สอง นะ อันนี้จะใส่เป็น Additional Speed ทั้งสองข้างก็ได้นะ หรือว่าจะแม่นยำแล้วแต่นะ ตัวต่อไปเป็น Lulu ครับผม ผมใส่เป็น rune อี เอ็กซ์ แล้วก็ Will นะ ตัวนี้เนี่ยควรจะมีต้านทานนะเพื่อนนะ เพราะเป็นตัวหลักที่ใช้ใน Siege War นะ อืม flag ซ้ายผมใส่กัน damage จากธาตุน้ำนะ ที่จริงไม่ต้องใส่กันน้ำก็ได้นะ ส่วน artifact ขวาผมใส่เป็น heal skill หนึ่งนะครับผม แล้วก็ rune ของตัวสุดท้ายเป็น rune ดี เค ไฟนะ ผมใส่เป็นดูดเลือดแล้วก็ Destroy นะเพื่อนนะ Attack บวกหลัง สองพันสองร้อย นะ cri rate ร้อยนะ ผมแนะนำให้ cri rate ร้อยจะดีมากนะ เพราะว่าทุกๆครั้งการออกไปตีจะได้ critical เสมอนะเพื่อนนะ เราจะได้เลือดมาเยอะๆ เพราะว่าเราใส่ rune ดูดเลือดนะยิ่งเราตีแรงเลือดเลือดที่ดูดก็จะเยอะด้วยนะเพื่อน ส่วน artifact ข้างซ้ายมือผมใส่เป็น cri skill เดี่ยวนะเพื่อนนะ อืม แล้วก็ artifact ขวามือผมใส่เป็น cri เป้าหมายเดี่ยวเหมือนกันนะเพื่อนนะ ส่วนวิธีการเล่นของทีมนี้เนี่ยมันจะนานๆหน่อยนะเพื่อนนะ ตัว ดี เค ไฟแล้วเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ จะเป็นเป้าหมายการโจมตีของไม้แล้วก็ sniper ไฟแทบจะเสมอเลยนะเพื่อนๆนะ จังหวะนี้ก็เล่นตามเกมไปก่อนครับ ผมแนะนำให้เก็บเจ้าตัว sniper ไฟเป็นอันดับแรกนะ พยายามฆ่า sniper ไฟก่อนนะ เนี่ยครับ damage ก็เข้าไปเลยนะ นี่ แล้วเดี๋ยวอาร์คลมมันก็จะชุบเจ้าตัว sniper ไฟนะ เราไม่ต้องกลัวว่าไมค์จะตีเราตายนะ ถ้าเราไม่ซวยจริงๆอ่ะ <laughs> จังหวะนี้ก็เข้า sniper ไฟไปอีกครับผมนะ มีโชคดี X นะ ก็ฮิวไปครับผม ส่วนใหญ่จะเล่นตามเกมนะ ส่วนลำดับการเก็บเราก็จะเก็บ sniper ไฟเสมอนะ ตัวไม้เนี่ยเราไม่ต้องไปตีเลยนะ เราไม่ต้องไปตีไม้เลยนะ อืม แล้วพอเรามีจังหวะก็พยายามข่วนข่วนตีตีอาร์คลมไปครับผม เนี่ยไม้ไม่ต้องไปตีนะ อืม เห็นไหมว่าเพื่อนๆว่า เห็นไหมเพื่อนๆว่าการที่เราใส่ไม้ Destroy เนี่ยจะทำให้เราใช้ทีมบุกทีมนี้เข้าลำบากนะเห็นไหมดูเลือด ดี เค ไฟเพื่อนๆเลือด ดี เค ไฟโดน Destroy ไปเยอะเหมือนกันนะ อืม มีจังหวะก็พยายามเตาะเตาะเจ้าตัวอาร์คลมนะ นี่นะ ตีอาร์คลมไป จังหวะนี้ก็น่าจะฆ่าอาร์คลมได้นะเพื่อน ตัว ดี เค ไฟน่าจะตีตายละ นี่เห็นไหม นี่ก็ดึงครับผมดึง ดี เค ไฟนี่ โหสบายแล้วเพื่อน เนี่ย เราต้องเป็น step step นะ เราไม่ควรไปฆ่าไม้นะ เราฆ่าแค่ sniper ไฟนะ แล้วก็พยายามโฟกัสอาร์คนะเพื่อนๆนะอืมถ้าเราจะไปฆ่าทั้งสองตัวเดี๋ยวอาร์คลมชุบจะชิบหายเอานะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับทีมกันบ้าน sniper ไฟ อาร์คลมแล้วก็ไม้นะ แล้วก็ guideline ทีมบุกสองทีมที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะเพื่อนๆนะ แล้วเจอกันใหม่ในทีมกันบ้านชุดต่อไปนะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม